อ่างล้างหน้าทั่วไปที่เราเห็น ก็ยังจะแบบนี้ทั่วไป เหมือนจะประมาณว่า
หรือจะเอาตัวอย่างมาให้เขาดู
ได้
ก็เดี๋ยวผมเอาไปครับ
โอเค
เดี๋ยวไปที่
ไปที่ปั้นกัน
เดิมครับ
เมื่อกี้หมายดูโคเขาขาดเนี่ย
โอ้โห
ที่ภาษาลีบุตรบอกว่าท่านเป็นโคเขาขาดนะ
ค่ะ
เหมือนเลยโคเขาขาดใช้ได้เลยตัวเนี้ยใช้ได้
ให้เขาอาบน้ำก่อนไหม ทำให้เป็นไซส์จริงที่
เอาเหลือประมาณ
ใช้จริง
เราเผาเสร็จ
ใช่ถูกต้องครับดีกว่า
อยากเห็นไซส์นั้นมากกว่าอันนี้อ้วนเท่าไหร่อะจ๊ะ
จะได้ อันนี้อ้วนอยู่ที่45ครับ
และอันนี้อ้วนอยู่ที่
อ้วนอยู่ที่42
เอาอ้วน42
อ้วน42
ถ้าเสร็จเลยไซส์นี้ใหญ่ไปหน่อยไหมคะ อันนี้จะดูใหญ่กว่า
ใหญ่
ถึงความอ้วนเท่ากัน แต่ปากไม่เหมือนกันตัวนี้เลยจะดูใหญ่กว่า
ครับ ครับ
ฉะนั้นก็ต้องไปตามสัดส่วน
มันดูของแล้วมันใกล้ๆกัน ดูแล้วมัน
พวกเรา
ครับ อาจารย์ผมปล่อยอาจารย์เลยครับ สองชิ้นครับ
เหรออ๋อได้ได้ได้
เดี๋ยวผมเก็บแต่งให้เรียบร้อยก่อน ครับ
อืม
เดี๋ยวอะไรล่ะ